เปิดแล้วนะคะ สาขาใหม่ของ Hoop Station ที่ M Sphere ร้านสวยงามลวดลายกราฟฟิตี้สุดเท่แถมมีสนามให้ซ้อมมือกันด้วยค่ะ สินค้าครบถ้วนห้ามพลาดเด็ดขาด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวงานเป็นเอก็มีคนทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อวานนะคะมีแค่ สอง คู่ค่ะ วันนี้ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยก็เลยจัดให้แฟนบาสแบบครบถ้วนเลยนะคะ สิบสี่ คู่ดูกันให้เพลินไปเลยค่ะ เอ็น บี เอ บอกว่าเลือกดูไม่ถูกเลย ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากจะพลาดเกมมันๆแบบนี้อย่าลืมโหลด เอ็น บี เอ App นะคะ แล้วก็สมัคร เอ็น บี เอ League Pass เอาไว้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่เป็นสมาชิกของ True Vision นะคะสามารถรับชมได้อาทิตย์ละ สี่ คู่ตามโปรแกรมที่กำหนดเอาไว้ค่ะ ช่วงนี้ค่ะโหหัวใจเอ็มมินตูเนี่ยมันบอบช้ำเหลือเกินเลยค่ะเอ็มมินเน่อยากจะขอไลค์นะคะ และก็ถ้าหากใครนะคะที่ยังไม่ได้กด subscribe ขอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยค่ะ
เริ่มกันที่ Indiana Pacers เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Atlanta Hawks นี่ถือเป็นการเจอกันครั้งที่ สอง จาก สี่ ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลนี้นะครับ ครั้งแรกก็เป็น Pacers ที่สามารถคว้าชัยชนะมาได้ และในเกมวันนี้เวลาผ่านไปไม่นานนะครับทาง Pacers เนี่ยก็แสดงให้แฟนๆบาสอย่างพวกเราได้เห็นว่าทำไมทีมของพวกเขาถึงเป็นทีมที่มีเกมบุกอันดับหนึ่งของลีกว่าจะเป็นการโจมตีวงในวงนอกนะครับเกมรุกการเล่นเกมสวนกลับเร็ว ทุกอย่างของ Pacers วันนี้เหนือกว่าทาง Atlanta Hawks หมดเลย ค่อยๆนำห่างไปเรื่อยๆนะครับสิบ แต้มเป็น ยี่สิบ แต้มเป็น สามสิบ แต้มจนเกือบจะเป็น สี่สิบ แต้ม ตัวหลักเนี่ยเล่นกันแค่ สาม ควอเตอร์ก็พอ ในเกมวันนี้ Pacers ถล่มยับเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อ หนึ่งร้อยสิบหก ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ สอง ต่อ ศูนย์ เทรยังในเกมวันนี้ยิงไม่ดีเลยนะครับ โดยเฉพาะการยิง สาม คะแนน วันนี้พยายามยิงถึง สิบเอ็ด ครั้งลงไปเพียงแค่ลูกเดียว แม้ว่าพวกเขาจะได้เกมที่ดีของเดชอนเต้เมเร่นะครับ วันนี้ทำไป สามสิบ แต้มก็ไม่ไหว เพราะว่าทาง Pacers ไหลลื่นมากๆเลยครับนำโดยไทริสแฮร์รี่เบอร์ตันที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นขวัญใจของแฟนๆบาสในปัจจุบันมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาได้รับคะแนนการโหวตกลับมาครั้งแรกจากแฟนๆนะครับเป็นอันดับหนึ่งในบรรดาการ์ดของฝั่งตะวันออก วันนี้ลงสนามประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับทำไป สิบ แต้ม แปด rebound กับ สิบแปด แอสซิสต์ครับฟังไม่ผิดนะครับ สิบแปด แอสซิสต์ในช่วง สิบเอ็ด เกมหลังสุดมานี้เนี่ยไทริสแฮร์รี่เบอร์ตันแอสซิสต์ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ครั้ง มี turnover เพียง ยี่สิบแปด ครั้งเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดคิดเป็นอัตราในการแอสซิสต์ต่อ turnover เนี่ย ห้าจุดหก แอสซิสต์ต่อหนึ่ง turnover เท่านั้นเองยอดเยี่ยมเหลือเกิน ก็เลยทำให้มาร์สเทอร์เนอร์วันนี้เล่นง่ายมากๆเลยนะครับทำไป ยี่สิบเจ็ด แต้ม การทำแต้มของตัวเขาวันนี้สบายๆเลยครับ และนี่ถือว่าเป็นเกมที่ แปด ในฤดูกาลนะครับที่ทางเพเซอร์สามารถทำแต้มทะลุ หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้มได้ มากที่สุดของลีกในปัจจุบัน และก็มากที่สุดของลีกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่เดนเวอร์นักเก็ตส์เคยทำเอาไว้ ไปต่อกันที่ Boston Celtics นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนยูทาห์แจ๊สนี่ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกจาก สอง ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติตะกี้เราบอกว่า Pacers เนี่ยแสดงให้แฟนบาสได้เห็นนะครับว่าทำไมเขาถึงเป็นทีมเกมบุกอันดับหนึ่งของลีก Boston Celtics ก็เช่นเดียวกันนะครับแสดงให้แฟนบาสอย่างพวกเราได้เห็นว่าทำไมเขาถึงเป็นทีมอันดับหนึ่งของลีกเริ่มเกมมาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับทุกอย่างก็ดูเหมือนจะจบลงด้วยความรวดเร็วยูทาห์แจ๊สไม่สามารถจะต่อกรกับเซลติกส์ได้เลยครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าจนถึงช่วงกลางควอเตอร์ที่สองเนี่ยนะครับเซลติกส์นำห่างถึง ห้าสิบสี่ต่อ สิบแปด บางช่วงนำห่างถึง สามสิบหก แต้มแบบนี้ช่วงครึ่งหลังก็ไม่ต้องเล่นกันแล้วล่ะครับตัวหลักเนี่ยเล่นเพียงแค่สามควอเตอร์เท่านั้นเองวันนี้เซลติกส์ก็จัดถล่มยับเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกต่อ เก้าสิบเจ็ด เจสันเททัมวันนี้สบายๆนะครับกดไป สามสิบ แต้ม เก้า รีบาวด์กับ ห้า แอสซิสต์ยิง สาม คะแนนลงไปอีก ห้า ลูกนี่ถือว่าเป็นเกมที่ สิบสี่ ของตัวเขาในฤดูกาลนี้ที่สามารถทำแต้มแตะระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มได้วันนี้เซลติกส์ทุกคนเนี่ยมีการเล่นที่ไหลลื่นมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะการยิง สาม คะแนนวันนี้ทั้งทีมยิงลงไปถึง สิบเจ็ด ลูกนะครับง่ายดายเหลือเกินเซลติกส์ในเวลานี้เนี่ยเป็นเพียงทีมเดียวที่หลงเหลืออยู่นะครับที่ยังไม่แพ้ใครในบ้านเลยตอนนี้ชนะ สิบเจ็ด เกมรวดเทียบเท่ากับสถิติในประวัติศาสตร์ที่ทีมเซลติกส์เคยทำเอาไว้ได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆถามถึงสถิติของ เอ็น บี เอ นะครับยังคงเป็นซานแอนโทนิโอสเปอร์ในช่วงฤดูกาลปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ตอนนั้นสเปอร์เนี่ยชนะในบ้าน สามสิบเก้า เกมติดต่อกันนะครับโอ้โหโหดร้ายเหลือเกินสเปอร์ในช่วงเวลานั้นในส่วนของยูทาห์แจ๊สเนี่ยนะครับเพื่อนๆหลายต่อหลายคนที่ติดตามมาในฤดูกาลที่ผ่านมาบอกว่าผลงานประทับใจมากๆเลยนะครับการต่อสู้สำหรับทีมที่อยู่ในกระบวนการสร้างทีมแบบนี้พอเข้าสู่ฤดูกาลนี้ผลงานเหล่านั้นหายลงไปต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่าตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลมาเลยเนี่ยพวกเขาเจอปัญหานักกีฬาบาดเจ็บครับตัวหลักๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นอย่างลาวรี่มัคคเนนจอร์แดนคลาร์กสันหรือว่าจะเป็นวอลเกอร์เคสเลอร์นะครับเซนเตอร์ตัวหลักของพวกเขามันก็เลยทำให้การเล่นในภาพรวมของยูทาห์แจ๊สเนี่ยไม่มีความต่อเนื่องไม่มีความไหลลื่นนะครับแต่สิ่งที่แฟนๆบาสรวมไปถึงฝ่ายบริหารของทีมอยากจะเห็นนี่คือหัวใจที่เต็มไปด้วยการต่อสู้นะครับไม่ใช่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับแม้ว่าจะแพ้แต่ขอให้สู้อย่างเต็มที่นี่คือสิ่งที่พวกเขาอยากจะได้เห็นแต่กลับกลายเป็นว่าในเวลานี้ยูทาห์แจ๊สเองเนี่ยการเล่นต่างๆของพวกเขาเนี่ยติดติดขัดขัดนะครับพยายามยิงลูกยากๆเกินไปจังหวะความไหลลื่นต่างๆจากในฤดูกาลที่ผ่านมาก็หายไปบางทีเล่นดีสามควอเตอร์นะครับมาหลุดในช่วงควอเตอร์สุดท้ายดีมาตลอดทั้งเกมมาหลุดช่วงห้านาทีสุดท้ายอะไรแบบนี้ตลอดเลยนะครับสำหรับยูทาห์แจ๊สสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องรีบปรับเปลี่ยนแก้ไขให้เร็วที่สุดนะครับไม่อย่างนั้นมันจะเคยชินครับแพ้จนเคยชินเพราะว่าทัศนคติต่างๆจะเปลี่ยนไปเหมือนเล่นต่อสู้เล่นไปก็รู้อยู่ดีว่าในท้ายที่สุดก็แพ้อยู่ดีอะไรแบบนั้นดังนั้นหลังจากนี้นะครับยูทาห์แจ๊สเนี่ยยังไงก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงต่อไปในอนาคตแต่ความต่อสู้ความทุ่มเทต่างๆนะครับพวกเขาจะต้องมีให้ดีกว่านี้และเชื่อว่าทุกอย่างของยูทาห์แจ๊สจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับครับ
เราไปต่อกันที่นิวยอร์กนิกส์ไปเยือนฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส เป็นการเจอกันครั้งแรกนะคะ จาก สี่ ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลนี้นิวยอร์กนิกส์ค่ะ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยเทรดเอาตัว โอ จี อานูโนบีมาร่วมทีม การเล่นเกมรับวงนอกนะคะ แล้วก็การยิง สาม คะแนนเนี่ยก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าวันนี้ค่ะจูเลียสแรนโดจะมีเกมที่ไม่ค่อยดีนะคะทำไปเพียงแค่ แปด แต้มเท่านั้น แต่คนอื่นในทีมค่ะ โดยเฉพาะเจเรนบรันสันแล้วก็ทัพสำรองเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขาขึ้นนำในช่วง quarter ที่ สอง นะคะ แล้วก็ค่อยๆนำห่างออกไปเรื่อยๆค่ะ จนสามารถคว้าชัยชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต่อ เก้าสิบสอง แต้มเนี่ยห่างกันระดับ สามสิบหก แต้มเลยนะคะเจเรนบรันสันก็ทำไป สามสิบ แต้มนะคะ ยิง สาม คะแนนไปอีก สี่ ลูก ไอเซฮาร์เทนสไตน์ทำทุกอย่างให้กับทีมชนกับโจเอลเอมบีได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ จอชฮาร์ตนะคะก็ทำไปอีก สิบ แต้ม สิบห้า rebound กับอีก หก assist ในฐานะสำรองนี่น่าจะเป็นเกมที่ดีที่สุดของเขาในฤดูกาลนี้แล้วค่ะ ถึงแม้ว่าโจเอลเอมบีเนี่ยจะทำแต้มระดับ สามสิบ แต้มกับอีก สิบ rebound เป็นเกมที่ สิบห้า ติดต่อกันก็ไม่ไหวค่ะ
ไปต่อกันที่ แอล เอ Clippers เดินทางไปเยือน New Orleans Pelicans นะครับนี่ถือเป็นการเจอกันครั้งที่ สอง จาก สี่ ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลนี้ ครั้งแรกเนี่ยเป็น New Orleans Pelicans ที่สามารถคว้าชัยชนะมาได้ แต่ในเกมวันนี้แตกต่างจากในเกมแรกที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ เพราะว่าการเล่นต่างๆของ แอล เอ Clippers ในเวลานี้เนี่ยช่างลงตัวแล้วก็เข้าที่มากขึ้นเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองการเล่นวงในการยิงวงนอก แอล เอ Clippers ตอนนี้น่ากลัวที่สุดเลย ในช่วงแรกๆของเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับทั้งสองทีมเนี่ยยังคงต่อสู้กันได้ดีครับมีการยิง สาม คะแนนแลกกันไปมานะครับการโจมตีวงในสลับกันไปมาต่อเนื่องมากๆเลยจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงกลาง quarter ที่สองเนี่ยนะครับ แอล เอ Clippers ได้ run ชุดใหญ่นะครับหลังจากนั้นพวกเขาก็ครองเกม มีการทำแต้มต่อเนื่องมากๆเลยนะครับเข้าสู่ครึ่งหลังเกมของ แอล เอ Clippers ก็ยังคงดีกว่า New Orleans Pelicans อย่างเห็นได้ชัดเลย บางช่วงเนี่ยนำห่างถึง สามสิบเอ็ด แต้มนะครับหลังจากนั้นก็ประคองตัวเข้าป้ายรักษาโมเมนตัมของตัวเองเอาไว้ครับชนะไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อ เก้าสิบห้า ตีเสมอซีรีส์ฤดูกาลปกติ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง คาวายเลเนอร์ดในเกมวันนี้อาจจะไม่ค่อยร้อนแรงนะครับวันนี้ทำไป สิบเก้า แต้ม แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในช่วง สิบเอ็ด เกมก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับตัวของคาวายเลเนอร์ดนี่คือสุดยอดเหลือเกินเขาทำแต้มเฉลี่ย ยี่สิบแปดจุดเก้า แต้มนะครับด้วยการยิง field goal ผลงานระดับ หกสิบ ห้าสิบ เก้าสิบห้า หกสิบ นี่คือการยิง field goal ในภาพรวม ห้าสิบ ในระดับการยิง สาม คะแนนนะครับและ เก้าสิบห้า คือการยิงลูกโทษคาวายเลเนอร์ดตอนนี้เฉียบคมมากๆครับเมื่อคาวายเลเนอร์ดวันนี้ไม่ค่อยร้อนแรงไม่เป็นไรครับพวกเขายังมีพอจอชอีกคนหนึ่งวันนี้ทำไปเบาๆ ยี่สิบสี่ แต้มนะครับด้วยการยิง สาม คะแนนลงไปถึง หก ลูกเจมส์ฮาร์เดนนี่คือคนที่สร้างความไหลลื่นให้กับทาง แอล เอ Clippers อย่างแท้จริง วันนี้แต้มไม่ค่อยเยอะครับยิงไม่ค่อยดีไม่เป็นไรครับ แปด แต้มแต่มี สิบสาม แอสซิสต์ครับด้วยการ turnover เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง ยามใดก็ตามที่เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยมีการแอสซิสต์แตะระดับอย่างน้อย สิบ ครั้งได้เนี่ยนะครับ แอล เอ Clippers ชนะ เก้า แพ้แค่ หนึ่ง เท่านั้นเอง และเพื่อนๆคิดดูนะครับตั้งแต่คริสต์มาสเป็นต้นมาเนี่ย แอล เอ Clippers ชนะ ห้า เกมรวดเข้าไปแล้ว และในภาพรวมทั้งหมดช่วง สิบหก เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะ สิบสี่ แพ้แค่ สอง เท่านั้นเอง นี่ถือว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดของลีกในเวลานี้เลยนะครับไปต่อกันที่ โอ เค ซี Thunder นะครับเดินทางไปเยือน Brooklyn Nets นี่ถือเป็นการเจอกันครั้งที่ สอง ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้ ครั้งแรกเป็น โอ เค ซี Thunder ที่รักษาเกมในบ้านเอาชนะไปได้ Brooklyn Nets เนี่ยแพ้มา ห้า เกมติดนะครับวันนี้ทุกคนในทีมเนี่ยต้องการคว้าชัยชนะให้จงได้ว่าเริ่มเกมมาวันนี้ทั้ง สอง ทีมยังคงสูสีมากๆนะครับเสมอกันอยู่ที่ สิบสี่ ต่อ สิบสี่ แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับโอ้โห Brooklyn Nets เนี่ย run ชุดใหญ่เลยนะครับ สิบเก้า ต่อ หนึ่ง หนีห่างออกไปเรื่อยๆครับเรียกว่าเป็นครึ่งแรกที่ดีที่สุดของ Brooklyn Nets ในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้เข้าสู่ครึ่งหลังบางช่วงเนี่ยนำห่างถึงระดับ สามสิบสอง แต้มนะครับนี่ถ้าเกิดไม่นำห่างระดับ สามสิบสอง แต้มเนี่ยดีไม่ดีก็อาจจะเสร็จ โอ เค ซี Thunder ก็เป็นไปได้เพราะว่าในช่วงครึ่งหลัง โอ เค ซี เนี่ยโอ้โหเร่งเครื่องแบบสุดๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์จอชกิดดี้ทุกคนพยายามทำแต้มไล่บี้มาแบบสุดๆเลยแต่ในท้ายที่สุดก็ไม่ไหวนะครับช่องว่างในการนำของ Brooklyn Nets ค่อนข้างเยอะในท้ายที่สุด โอ เค ซี Thunder ไล่ไม่ทัน Brooklyn Nets เอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบห้า วันนี้นิโคลัสแคลกสตันเนี่ยครบเครื่องมากๆเลยนะครับ ยี่สิบสาม แต้ม สิบสาม rebound ร่วมกับตัวของสเปนเซอร์ดินวิดดี้อีก ยี่สิบสาม แต้มเช่นเดียวกัน
เราไปดูชิคาโกบูลส์กันสักหน่อยค่ะ รับการไปเยือนของชาร์ลอตฮอร์เนตส์เป็นการเจอกันครั้งที่ สอง นะคะ จาก สี่ ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลนี้ ครั้งแรกเป็นชิคาโกบูลส์ค่ะ ที่สามารถคว้าชัยชนะไปได้แล้ววันนี้ค่ะบูลส์พวกเขาได้แซค ลาวีนนะคะ แล้วก็นิโคลาวุสวิชกลับมาจากอาการบาดเจ็บแต่ลงเป็นทัพสำรอง นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะว่าพวกเขาได้เกมที่ดีของโคบี้ไวท์แล้วก็เดมาเดโรซาและก็ได้การ rebound ของอังเดรดรามอนค่ะ พวกเขาสามารถรักษาโมเมนตัมเอาไว้นะคะ ค่อยๆนำแล้วก็นำห่างไปเรื่อยๆ บางช่วงในนำห่างดีกว่า ยี่สิบเอ็ด แต้มเกมสวนกลับเร็วแต้มวงในดีกว่าฮอร์เนตทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็เป็นชิคาโกบูลส์ค่ะที่คว้าชัยชนะไปได้ หนึ่งร้อยสี่ ต่อ เก้าสิบเอ็ด ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ สอง ต่อ ศูนย์ โคบี้ไวท์ในเกมวันนี้นี่ครบเครื่องมากๆเลยค่ะทำไป ยี่สิบสอง แต้ม สิบ rebound หก แอสซิสต์ยิง สาม คะแนนไปอีก สาม ลูก ถือว่าเป็นการทำระดับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้ม สิบ rebound ห้า แอสซิสต์นะคะครั้งแรกในรอบกว่า สอง ปีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนของอังเดรดรามอนค่ะ วันนี้ก็ rebound ไปถึง สิบ ครั้งนะคะ ถือว่าเป็นการ rebound อย่างน้อย สิบ ครั้งในเกมที่ หก ติดต่อกันแล้วค่ะแซค ลาวีนวันนี้ค่ะกลับมาจากอาการบาดเจ็บนะคะ ลงในฐานะสำรองในครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ทำไป สิบห้า แต้ม สี่ rebound กับอีก สี่ แอสซิสต์ค่ะ
ไปต่อกันที่ Golden State Warriors เปิดบ้านรับการมาเยือน Detroit Pistons นะครับนี่ถือเป็นการเจอกันครั้งที่ สอง ครั้งสุดท้ายของทั้ง สอง ทีมในฤดูกาลปกตินี้ เกมแรกที่เจอกันเป็น Golden State Warriors นะครับที่บุกไปคว้าชัยชนะมาได้ การแข่งขันในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นค่ำคืน Bruce Lee นะครับทางสนามเนี่ยเขาให้เป็นธีม Bruce Lee Night แฟนๆที่เข้ามารับชมในสนาม หมื่น คนแรกนะครับจะได้โปสเตอร์สวยๆกลับไปเป็นที่ระลึก การแข่งขันในวันนี้เป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดนะครับของ Golden State Warriors ที่เพิ่งแพ้มาแบบปวดใจเหลือเกิน ทั้งๆที่นำ Denver Nuggets ห่างระดับ สิบแปด แต้มนะครับในช่วงกลางควอเตอร์ที่ สี่ แต่ในท้ายที่สุดกลับแพ้ไป วันนี้พวกเขาทุกคนลืมความพ่ายแพ้นะครับพยายามต่อสู้ทุกอย่างอย่างเต็มที่ และก็ทำได้ดีครับแม้ว่าจะดูเหนื่อยกว่าที่ควรก็ตาม เพราะว่าวันนี้ Detroit Pistons เนี่ยก็ถือว่าต่อสู้ได้ดีมากๆนะครับแม้ว่า Golden State Warriors จะเป็นฝ่ายนำก็ตาม แต่ Pistons เนี่ยก็เกาะไล่บี้ตลอดสูสีทั้งเกมเลยจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงควอเตอร์ที่ สี่ นะครับ Warriors เนี่ยนำระดับ สิบเอ็ด แต้ม แต่ที่ไหนได้ครับโดน Detroit Pistons เนี่ย run เป็นชุดเลยนะครับแล้วก็กลับมาแซงได้เฉยเลย สร้างความช็อกสร้างความตะลึงให้กับแฟนๆที่กังวลว่า ทีมรักของพวกเขาจะแพ้อีกครั้งหนึ่งเลยเหรอ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าสเตฟเฟนเคอรีไม่ยอมให้เกิดขึ้น มาเร่งเครื่องทำแต้มของตัวเองนะครับ มายิง สาม คะแนนทีเด็ดเหลือเกิน ก็เลยทำให้ Golden State Warriors สามารถรักษาชัยชนะในบ้านเอาไว้ได้ เอาชนะ Detroit Pistons ไป หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยเก้า ไม่ยอมให้เป็นฝันร้าย สอง เกมติดต่อกันอย่างแน่นอน ปิดซีรีส์ฤดูกาลปกติชนะไป สองต่อศูนย์ นะครับ ตัวของสเตฟเฟนเคอรีวันนี้ทำ สิบสอง แต้มจาก ยี่สิบหก แต้มของตัวเองในช่วงควอเตอร์ที่ สี่ ช่วงท้ายเกม สอง นาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับ ทั้งการข้ามทั้งการยิง สาม คะแนนลงไป สอง ลูก รวมกับเคลย์ทอมสันนะครับวันนี้อีก สิบเก้า แต้ม แต่ทั้ง สอง คนในวันนี้เนี่ยการยิงในภาพรวมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สอง หรือว่า สาม คะแนนเนี่ยระดับ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ยังดีที่ได้พลังหนุ่มในทีมที่เหลืออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างโจนาธานคูมิงกาครับวันนี้ได้ลง สามสิบห้า นาทีทำไปอีก สิบเอ็ด แต้มนะครับหลังจากที่เกมก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของเขาไม่ค่อยพอใจนะครับมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อ แล้วก็บอกว่าหมดศรัทธากับสตีฟเคอร์หัวหน้าโค้ชครับเขารู้สึกว่าสตีฟเคอร์เนี่ยเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยคิดว่าสตีฟเคอร์เนี่ยไม่น่าจะทำให้ตัวของเขาพัฒนาจนถึงขีดสุดความสามารถของตัวเองได้ วันนี้สตีฟเคอร์ก็จัดให้เต็มเหนียวเลยนะครับลงไป สามสิบห้า นาทีเป็นการลงสนามมากที่สุดของตัวเขาในฤดูกาลนี้ แต่ในจุดนี้ตัวของสตีฟเคอร์ก็ได้บอกก่อนเกมการแข่งขันนะครับว่าเรื่องการพูดคุยลักษณะแบบนี้เนี่ยควรจะเป็นเรื่องภายใน ตัวของเขาเป็นหัวหน้าโค้ชที่สามารถเข้าถึงได้นะครับสามารถพูดคุยได้มีปัญหาอะไรก็คือเข้ามาคุยกัน ตัวของสตีฟเคอร์ยังบอกเพิ่มเติมนะครับว่าตลอดเวลาที่เขาเป็นนักบาส เอ็น บี เอ มา สิบห้า ฤดูกาลเขาก็ไม่ค่อยแฮปปี้กับบทบาทและก็จำนวนนาทีในการลงสนามของตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ทั้งหมดทั้งปวงมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาตัวเองต่อไปในอนาคตเนี่ยแหละครับดังนั้นในจุดนี้เนี่ยก็เหมือนสตีฟเคอร์เขาให้สัมภาษณ์พร้อมกับสอนโจนาธานคูมิงกาไปอ้อมๆนะครับทั้งสองคนก็ต้องเคลียร์ใจกันต่อไป นอกจากตัวของโจนาธานคูมิงกาสอง rookie ของทีมนะครับอย่างเทรสแจ็กสันเดวิดแล้วก็แบรนดอนโพเชมสกี้ทั้งสองคนยังคงมีเกมที่ดีนะครับวันนี้ช่วยทีมไปคนละ สิบเอ็ด แต้มการ rebound การ assist ให้กับทีมเนี่ยก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง ความเซ็งในวันนี้มีอยู่เรื่องเดียวเองครับนั่นคือการบาดเจ็บมือซ้ายของคริสพอลที่ตามข่าวล่าสุดก็คือมีกระดูกบริเวณมือซ้ายของเขาเนี่ยนะหักต้องทำการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บในช่วงสัปดาห์หน้า Golden State Warriors ก็จะต้องขาดคริสพอลไปอีกนานพอสมควรเลยนะครับต้องทำการพักฟื้นกันต่อไปพอไม่มีคริสพอลแบบนี้นะครับก็แน่นอนว่าแบรนดอนโพเชมสกี้นะครับรวมไปถึงโครีโจเซฟก็น่าจะมีบทบาทและก็ต้องขึ้นมาเสริมการเล่นในส่วนของ point guard นะครับเสริมงานให้กับสเตฟเฟนเคอรีและก็ทางทีมต่อไป แม้จะชนะในวันนี้นะครับแต่สาวกแฟนๆทีมของ Warrior เนี่ยก็ยังคงต้องเหนื่อยยังคงต้องลุ้นกันต่อไปแหละครับพอพูดถึงความเหนื่อยนะครับเรามาปิดท้ายกับ แอล เอ Lakers ครับรับการมาเยือนของ Memphis Grizzlies นี่ถือเป็นการเจอกันครั้งที่ สอง จาก สี่ ครั้งที่ทั้ง สอง ทีมจะต้องเจอกันนะครับเกมแรกเป็น Lakers ที่เอาชนะไปได้แบบสบายๆเลยนะครับแต่ในเกมวันนี้แตกต่างจากในเกมแรกที่ทั้งคู่เจอกันเพราะว่าทาง Grizzlies เนี่ยได้ตัวของจามอแรนกลับมานำทัพอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในเกมวันนี้ทาง Lakers เนี่ยยังคงใช้ line-up เดิมนะครับที่เจอกับ Miami Heat ที่ผ่านมามีออสตินรีฟขึ้นมาเป็นตัวจริง ในเกมวันนี้ Lakers เนี่ยออกตัวดีนะครับจบ quarter แรกเนี่ยพวกเขาเป็นฝ่ายนำไปก่อน แต่พอเข้าสู่ quarter ที่ สองทางเมมฟิสเนี่ยก็ไล่บี้เข้ามานะครับกลับเข้ามาสู่เกมครับหลังจากนั้นทั้ง สอง ทีมเนี่ยก็ต่อสู้กันได้อย่างสูสีสนุกมากๆเลยนะครับมีการผลัดกันนำผลัดกันตามกว่า สิ สิบห้า ครั้ง มีการเสมอกันอีกเป็น สิบ ครั้งนะครับจนกระทั่งเข้าสู่ช่วง quarter สุดท้ายครับ quarter ที่สี่เนี่ยแหละเป็นความพังของเลเกอร์สอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลาง quarter เนี่ยเจอเกมรับของ Memphis Grizzlies นะครับบีบให้ทาง แอล เอ Lakers เนี่ยมีการ turnover ที่ผิดพลาดมีการยิงที่ผิดพลาดนะครับได้ลูกโทษก็ยิงไม่ลงด้วยตรงกันข้ามกับทางเมมฟิสครับโอ้โหโจมตีทั้งเกมสวนกลับเร็วนะครับโจมตีวงในต่อเนื่องมากๆเลยและยังแถมมีวงนอกด้วยยิงสามคะแนนรัวๆเลยไม่ว่าจะเป็นมาคัส สมาร์ทไซแอร์วิลเลียมหรือจะเป็นเจเรนแจ็กสันจูเนียร์รวมไปถึงจามอแรนด้วยเรียกว่ายิงสามคะแนนซะจน แอล เอ Lakers เนี่ยท้อไปเลยนะครับไม่ว่าเลบรอนเจมส์กับแอนโทนีเดวิสจะพยายามยังไงก็ไม่ไหวจริงๆครับวันนี้เมมฟิสกริซลี่บุกมาเอาชนะ แอล เอ Lakers ถึงบ้าน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบสาม ตีเสมอซีรีส์ฤดูกาลปกติ หนึ่งต่อหนึ่ง สำหรับ Lakers นะครับตลอด หก เกมก่อนหน้านี้ในการเล่นในบ้านแล้วเจอกับเมมฟิสเนี่ยพวกเขาชนะเรียบหมดเลยนะครับแต่ในเกมวันนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วล่ะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเขาแสดงให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าภายในการเล่นในทีมของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาเลยแม้กระทั่งวันนี้เนี่ยตัวของเลบรอนเจมส์เนี่ยทำทุกอย่างจริงๆนะครับให้กับทางทีมวันนี้ก็ทำไป สามสิบสอง แต้ม ห้า rebound เจ็ด แอสซิสต์ขโมยอีก ห้า ครั้งกลายเป็นนักกีฬาที่มีอายุระดับ สามสิบ ปีขึ้นไปนะครับแล้วมีเกมระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้ม ห้า rebound ห้า แอสซิสต์ขโมยอีก ห้า ครั้งได้มากกว่า หนึ่ง ครั้งในฤดูกาลเดียวในรอบ สี่สิบ ฤดูกาลหลังสุดมีเพียงแค่เลบรอนเจมส์คนเดียวที่สามารถทำได้ยังไม่พอพวกเขาได้แอนโทนีเดวิสมีเกมที่ดีมากๆนะครับก็นี่ก็แตะระดับ สามสิบ แต้มวันนี้ทำไป สามสิบเอ็ด แต้ม หก rebound กับ สอง บล็อกได้ออสตินรีฟอีก สิบเก้า แต้ม สิบสอง แอสซิสต์นะครับแอสซิสต์มากที่สุดในชีวิตของตัวเองเป็น double double แต่คนที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับไม่ไหวจริงๆพวกเขามาเจอเมมฟิสกริซลี่ run ในช่วง quarter ที่สี่เนี่ยนะครับวันนี้เจเรนแจ็กสันจูเนียร์เนี่ยเฉียบคมมากๆทำไป สามสิบเอ็ด แต้มยิง สาม คะแนนลงไป ห้า ลูกมาคัสมาที่ในช่วง สาม เกมก่อนหน้านี้เนี่ยยิงยิง สาม คะแนนยังไงก็ยิงไม่ลงนะครับวันนี้ทำไป ยี่สิบเก้า แต้มเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่ายิง สาม คะแนนลงไปถึง แปด ลูกมากที่สุดของตัวเขาในฤดูกาลนี้เดสมอนด์เบนอีก ยี่สิบสี่ แต้ม สิบสาม แอสซิสต์นี่ก็ double double เช่นเดียวกันตัวของจามอแรนเองก็ระดับ ยี่สิบ แต้มเหมือนกันนะครับตัวจริงทั้ง ห้า คนในวันนี้ของเมมฟิสกริซลี่เนี่ยยิง สาม คะแนนลงรวมกันถึง ยี่สิบเอ็ด ลูกจาก ยี่สิบสาม ลูกที่ทีมทำได้เพราะว่าอีก สอง ลูกเนี่ยเป็นหน้าที่ของไซแอร์วิลเลียมวันนี้ก็จัดไปอีก สิบห้า แต้มนะครับโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่สี่ทำคนเดียว สิบ แต้มจาก สิบห้า แต้มของตัวเองการยิง สาม คะแนนลงไป ยี่สิบสาม ลูกในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการยิง สาม คะแนนลงมากที่สุดของกริซลี่ในฤดูกาลนี้เลยนะครับและก็เป็นเกมที่ สอง ติดต่อกันที่พวกเขาเจอกับเลเกอร์สและสามารถยิง สาม คะแนนลงแตะระดับอย่างน้อย ยี่สิบ ลูกได้แบบนี้ไม่ไหวจริงๆครับวงนอกป้องกันไม่ดีเลยแน่นอนว่าพอผลงานของเลเกอร์สเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับแฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยก็มักจะโจมตีใส่หัวหน้าโค้ชอย่างดาวินแฮมซึ่งตัวของดาวินแฮมเองเนี่ยเขาก็รู้ดีนะครับว่าบรรดาสื่อบรรดาแฟนๆเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตัวเขาแต่เขาไม่สนใจครับเขาขอทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่อะไรจะเกิดขึ้นก็ให้เกิดแต่เพื่อนๆต้องมองอีกมุมนึงนะครับว่าฤดูกาลแรกที่เขาเข้ามาคุมทีมเนี่ยก็สามารถพาทีมเข้าสู่นัดชิงสายได้เปิดฤดูกาลนี้มาสามารถนำทีมคว้าแชมป์ In-Season Tournament การที่จะไล่ดาวินแฮมออกเนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่คำตอบก็เป็นไปได้ต้องหันกลับมามองผู้เล่นนะครับตามปกติแล้วเพื่อนๆมีนักกีฬาระดับเลบรอนเจมส์กับแอนโทนีเดวิสอยู่ในทีมและมีผลงานดีๆแบบนี้เนี่ยระดับ สาม มสิบ แต้มแบบนี้เนี่ยควรจะเอาชนะไปได้แบบสบายๆเลย แต่นอกจากออสตินรีฟคนเดียวนะครับคนที่เหลือในทีมของ แอล เอ Lakers เนี่ยหายไปไหน มองไม่ออกเลยนะครับว่าการเล่นแบบนี้จะทำให้ แอล เอ Lakers ประสบความสำเร็จได้ยังไง แฟนๆ อย่างพวกเราก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับโดยเฉพาะแฟนๆ ของ แอล เอ Lakers วันนี้เห็นแอดมินตูนเนี่ยตั้งใจดูเกมนะครับมีความหวังเหมือนจะคว้าจะชนะมาได้ แต่ก็มาหลุดในช่วงกลาง quarter ที่สี่ครับโอ้โหแอดมินตูนดูไปก็หากดโทรศัพท์ไปไม่อยากจะดูครับเพราะว่ารับไม่ได้จริงๆ วันนี้ผลงานของ แอล เอ Lakers เนี่ยโอ้โหสะเทือนใจเหลือเกิน เราคงต้องมาดูแล้วล่ะครับว่าพวกเขาจะเสริมทีมยังไงก่อนเส้นตายการเทรดจะมีการขยับปรับเปลี่ยนแบบไหน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป๋มากๆเลยนะครับในช่วง สิบสาม เกมหลังสุดชนะแค่ สาม ตอนนี้ แอล เอ Lakers หลุดจากพื้นที่ Play-in เป็นที่เรียบร้อยครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Cleveland Cavaliers เอาชนะ Washington Wizards ไปได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ เก้าสิบ โดโนแวนมิเชลทำไป ยี่สิบหก แต้ม Jarrett Allen อีก สิบสอง แต้ม สิบสอง rebound เป็น double double เกมที่ หก ติดต่อกันแล้วค่ะ Minnesota Timberwolves บุกไปเอาชนะ Houston Rockets หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ เก้าสิบห้า Anthony Edwards ทำไป ยี่สิบสี่ แต้ม Karl-Anthony Towns อีก ยี่สิบสอง แต้ม แต้มวงในและการ rebound T-Wolves ทำได้ดีกว่า Rockets เยอะเลยค่ะ Dallas Mavericks ที่ไม่มีลูกาดอนชิกที่เบรกพักข้อเท้าที่เจ็บๆค่ะ วันนี้เอาชนะ Portland Trail Blazers ไปได้ไม่ยาก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสาม ไครีเออร์วิงกดไป ยี่สิบสี่ แต้มปิดซีรีส์ฤดูกาลปกติชนะไป สี่ เกมรวด Phoenix Suns ที่ไม่มี เค ดี เป็นเกมที่ สาม ติดต่อกันเอาชนะ Miami Heat หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ เก้าสิบเจ็ด เกรสัน แอลเลนทำไป สามสิบเอ็ด แต้มยิง สาม ลงไปอีก เก้า ลูกค่ะ มากที่สุดในชีวิตเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของทีม Phoenix Suns ที่มีการยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย แปด ลูกได้ถึง สาม เกมในฤดูกาลเดียว Orlando Magic บุกไปเอาชนะ Denver Nuggets หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ จากที่ตามมากกว่า สิบแปด แต้มในบางช่วง Paolo Banchero ทำไป สามสิบสอง แต้ม สิบ rebound สิบเอ็ด assist triple double ครั้งแรกในชีวิต เป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมมากๆ Sacramento Kings รักษาเกมในบ้านเอาชนะ Toronto Raptors หนึ่งร้อยสามสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบ โดเมนทัส ซามอนิสทำไป ยี่สิบสี่ แต้ม สิบห้า rebound สิบเอ็ด assist เป็น triple double ครั้งที่ แปด ของตัวเองในฤดูกาลนี้ยิงแทบจะไม่พลาดเลยค่ะ วันนี้นะคะก็ครบถ้วนเลยค่ะ สิบสี่ คู่สรุปให้เพื่อนๆแล้วและเชื่อว่าแฟนๆวันนี้ค่ะ โอ้โห ก็คงมีทุกอารมณ์เลยนะคะ ทั้งดีใจผิดหวังสมหวังแต่ช่วงนี้ตูนเนี่ยผิดหวังร้องไห้รัวๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างคะคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่ได้ของเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ดีใจ
ช่วงนี้ไม่ค่อยดี
เชียร์ทีมไหนชนะหมดเลย